ดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หารือด้วยกันสามเรื่องค่ะเรื่องแรกปะปาหมู่บ้านชำรุดใช้การไม่ได้ดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนหนำแท่งตำบลชุมช้างอำเภอพลพิสัยว่าประปาหมู่บ้านนั้นเกิดจากการทำผ้าป่าของพี่น้องประชาชนใช้การมาแล้วมากกว่าสามสิบปีปัจจุบันชำรุดใช้การไม่ได้ค่ะท่อน้ำตันปั๊มน้ำเสียหากจะต้องซ่อมแซมหรือแก้ไขก็ต้องรวบรวมเงินจากพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยจัดทำประปาหมู่บ้านให้กับพี่น้องประชาชนบ้านโนนหนำแท่งให้ใหม่ด้วยค่ะเรื่องที่สองค่ะลำห้วยตื้นเขินดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านสจวิทยาศรีหาโทนว่าลำห้วยเปือยบ้านบุรพาตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่นั้นมีความตื้นเขินเป็นโคลนตมพี่น้องประชาชนเกิดความกังวลเป็นอย่างมากว่าใกล้จะถึงหน้าแล้งแล้วจะไม่มีลำห้วยเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกระทรวงมหาดไทยให้เข้าไปช่วยแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะเรื่องที่สามค่ะถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านยังคงเป็นลูกรังไม่เคยได้รับการดูแลและแก้ไขดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านสจพันธิลาถุดปอว่าถนนจากบ้านโป่งสำราญไปยังบ้านกุดลึกตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปีระยะทางประมาณหกกิโลเมตรยังคงเป็นถนนลูกรังไม่เคยได้รับการดูแลและแก้ไขหน้าแล้งฝุ่นตลบบดบังวิสัยทัศน์ในการเดินทางหน้าฝนน้ำเอ่อท่วมถนนพี่น้องประชาชนใช้สัญจรไปโรงพยาบาลไปที่ว่าการอำเภอไปตลาดยากลำบากมากค่ะดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกระทรวงมหาดไทยให้เข้าไปแก้ไขและบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ